วันนี้มีผักชยา เลยอยากกินผัดซีอิ๊วครับ ใส่เห็ดนางฟ้าด้วยครับ ล้างแล้วบีบน้ำออกนะครับ เราใช้ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ครับ ลอกเส้นออกแล้วเหยาะซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงครับ ก่อนคลุกให้เข้ากันครับ เมื่อคลุกซีอิ๊วดำให้เข้ากับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ทั่วดีแล้วนะครับ เราจะพักไว้สักครู่ แล้วเราก็ผัดผักชยากับน้ำมันนะครับ ใส่ก้านผักชยาลงไปก่อนนะครับ ผัดให้เริ่มสุกก่อนจะใส่ใบชยานะครับ แล้วก็ทยอยใส่ใบชยาลงไปผัดครับ ผักใบเขียวเมื่อผัดกับน้ำมันก็จะดูสีสดน่ากินดีนะครับ ผักเริ่มยุบแล้วใส่ใบชยาเพิ่มครับ ใส่ใบชยาลงไปอีกส่วนหนึ่งพอดีเลยครับ ผักชยาต้องผัดให้สุกดีเลยนะครับ เพื่อให้สารไซยาไนด์ที่อยู่ในใบชยาหมดไปครับ ถึงเราจะผัดนานเพื่อให้ผักชยาสุกนะครับ แต่ก้านชยาก็จะยังมีความกรอบ และใบชยาก็จะไม่เละครับ เมื่อผักชยาสุกแล้วนะครับ เราจะตักพักไว้ครับ ผักชยาพูนชามเมื่อกี้ผัดสุกแล้ว จะได้ประมาณ1/4ชามเท่านั้นครับ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปรวนให้สุกนะครับ เมื่อเราเริ่มได้กลิ่นเห็ดนางฟ้าฟุ้งขึ้นมาแสดงว่าเห็ดนางฟ้าเริ่มสุกแล้วนะครับ แต่เราจะรวนต่อครับ เพื่อให้เห็ดนางฟ้าแห้งกว่านี้ รวนเห็ดนางฟ้าได้แห้งพอดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักพักไว้ก่อนนะครับ เห็ดนางฟ้าเต็มชามรวนสุกแล้ว ก็จะได้ประมาณครึ่งชามครับ ถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุดของการทำผัดซีอิ๊วครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เส้นที่เราพักไว้ลงไปผัดได้เลยครับ เติมเส้นส่วนที่เหลือลงไปเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ ขยี้ขยี้เส้นให้แยกออกจากกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วใส่เห็ดนางฟ้าที่รวนไว้ลงไป ผมชอบกินผัดซีอิ๊วแบบให้เส้นกรอบๆนิดนึงก็จะติดติดกันเป็นก้อนหน่อยนะครับ ถ้าใคร ไม่ชอบให้เส้นติดกันเป็นก้อน ก็เอาลงไป ผัดนิดหน่อยแล้วใส่ เครื่องที่เตรียมไว้ลงไปผัดได้เลยนะครับ ใส่ผักชายาที่เราผัดไว้ลงไปปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ และน้ำตาลทรายไม่ขัดสีครับ ทรายไม่ขัดสีก็คือน้ำตาลอ้อยนะครับ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีรสเค็มรสหวาน ถ้าใครชอบทานผัดซีอิ๊วที่เส้นแยกกันสวยๆนะครับ เวลาใส่เส้นลงไปผัดแล้วรีบใส่เครื่องลงไปคลุกเคล้าได้เลยครับ แล้วก็รีบปรุงรสเลย เพราะว่าเส้นก็สุกอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องผัดนานแบบนี้นะครับ แต่ผมชอบให้เป็นก้อนๆ แล้วก็ เส้นจะด้านๆกรอบๆนิดนึงครับ เสร็จแล้วครับ ผัดซีอิ๊ว Vegan น่าทานไหมครับ ตักไปทานด้วยกันนะครับ ว้าว ดูน่าทานนะครับ ผัดซีอิ๊ว Vegan ใส่ผักชายาครับ เหยาะพริกป่นสักนิดนะครับ ทานผัดซีอิ๊วด้วยกันนะครับ ว้าว คำใหญ่ไปไหมเนี่ย เป็น ผัดซีอิ๊วที่ รสชาติกลมกล่อมอร่อยครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่ม ผักชายารสชาตินัว เข้ากันดีนะครับ ทดลองทำดูได้นะครับ ใช้ผักชายา มาผัดซีอิ๊ว Kob GoodJourney ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง และพบกันใหม่ คลิปหน้าครับ ผักชายากรอบๆเข้ากันกับเส้นนุ่มๆนะครับ เส้นนุ่มๆด้านๆกรอบๆนิดๆอร่อยนะครับ ผัดซีอิ๊วกินดีมีสมดุลแบบ Vegan ครับ